Generation Z เชื่อว่านักการตลาดหลายคนรู้ดีว่าอีกไม่นานประชากร Gen Z จะกลายเป็นกลุ่มผู้บริโภคที่ทรงอิทธิพลมากที่สุด Main Spender ในโลกของการตลาดออนไลน์ที่พร้อมจะขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ให้ทุกธุรกิจต้องปรับตัว ตั้งแต่การปรับแนวทางทางการตลาดให้สอดคล้องกับพฤติกรรมผู้บริโภคใหม่ๆ ไปจนถึงการพัฒนากระบวนการชำระเงินให้ตอบสนองความต้องการทางด้านอีคอมเมิร์ซเพิ่มขึ้น ดังนั้นการทำความเข้าใจพฤติกรรมของผู้บริโภคกลุ่มนี้ให้กระจ่างจึงเป็นหนทางสู่ความสำเร็จ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเจาะลึกพฤติกรรมของคนกลุ่มนี้ พร้อมประเด็นต่างๆที่ควรรู้ เพื่อปรับตัวให้ทันกับพฤติกรรมออนไลน์ของว่าที่กลุ่มที่มีกำลังซื้อหลักแห่งอนาคตครับ พฤติกรรมของ Generation Z คนเจนนี้เป็นผู้บริโภคที่ชาญฉลาด ซึ่งสะท้อนถึงค่านิยมของโลกดิจิทัลที่เพิ่มมากขึ้น พวกเขามักจะพึ่งพาโซเชียลมีเดียในการตัดสินใจซื้ออย่างมีข้อมูล พวกเขามักจะเจาะลึกเว็บไซต์ของแบรนด์ เลื่อนดูบัญชีโซเชียลมีเดีย และอ่านความคิดเห็นและบทวิจารณ์ที่มีต่อแบรนด์อย่างละเอียด และประเมินตัวเลือกต่างๆ ก่อนการตัดสินใจซื้อ พวกเขาค่อนข้างให้ความสำคัญกับแบรนด์เนมมากกว่าคนรุ่นก่อนๆ และซื้อด้วยความตั้งใจที่จะมีความสุขเป็นเหตุผลสำคัญ นอกจากนี้พวกเขามักจะถูกโน้มน้าวโดยคำแนะนำของผู้ใช้จริงๆ มากกว่าจากคนที่มีชื่อเสียง ประเด็นสำคัญอยู่ที่พวกเขามักจะให้ค่ากับแบรนด์เนมที่สนใจและเป็นปัญหาทางสังคม เนื่องจากพวกเขาให้ความความสำคัญกับประเด็นปัญหาทางสังคมค่อนข้างมาก เมื่อเทียบกับคนรุ่นก่อนๆ จากผลสำรวจพบว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนกลุ่มนี้ยินดีจ่ายเพิ่มให้กับแบรนด์ที่มีส่วนร่วมหรือรับผิดชอบต่อสังคม หรือให้ความสำคัญกับเรื่องจริยธรรมและประเด็นปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในสังคม ดังนั้นแบรนด์จึงเป็นต้องสร้างคุณค่าด้วยพันธกิจที่ชัดเจน กลยุทธ์พิชิตใจ Generation Z หากต้องการมีส่วนร่วมและเชื่อมต่อกับ Generation Z อย่างราบรื่น อาจถึงเวลาที่แบรนด์จะต้องบอกลาเนื้อหาเดิมๆได้แล้ว เช่น เนื้อหาที่ไม่มีภาพ หรือมีภาพแต่ดูเรียบง่ายไม่โดดเด่นสะดุดตา คน Gen Z ต้องการแบรนด์ที่แสดงถึงความกล้าหาญ มีน้ำเสียงที่หนักแน่น มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและไม่กลัวที่จะแตกต่าง นอกจากนี้แบรนด์ต้องมีความโปร่งใสและเป็นของจริง เสมอ แบรนด์ต้องมีความโปร่งใสและเป็นของจริงเสมอในสายตาของพวกเขา ยกตัวอย่างเช่น เมื่อแบรนด์สามารถสร้างบุคลิกบางอย่างเช่น เป็นแบรนด์ที่เปิดกว้างต่อความหลากหลายทางเพศ แต่เกิดพลาดในจุดเล็กๆ อย่างการไม่เปลี่ยนภาพโปรไฟล์เพจ เฟซบุ๊ก ของแบรนด์ให้สอดคล้องกับช่วง Pride Month วงเล็บทีมสีรุ้ง ก็มีสิทธิ์ที่จะโดนคน Gen Z มองว่าแบรนด์นั้นเป็นของปลอมได้ในทันที